ไปไหนอีกเนี่ย สนามบอลไม่ไปกลับห้องแล้ว เดี๋ยวก็เรียนแล้วเนี่ย
หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรม ทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์ เห็นใครต่อใครก็มองผ่านพ้น
แบงค์มึงพร้อมยังกูพร้อมจับเวลาให้มึงแล้วนะ3 2 1
พร้อมแล้วโอเค
ไป
ทำเวลาได้เท่าไหร่นะ
0.8 วิมึงทำเวลาได้ดีมากเลยแบงค์
อุ้ยพี่เขาหล่อมากเลยอะดูสเปคเลยอะอยากได้เป็นแฟนเลยหุ่นหมีขนาดนี้หล่อขนาดนี้ทำไมไม่เป็นแฟนกูวะ
ไหน คนไหน ก็งั้นๆแหละไม่เห็นหล่อเท่าไหร่เลย
ไปไม่หล่อได้ยังไงล่ะบ้า ก็ไม่หล่อเท่าไหร่นะ
ก็หุ่นหมีขนาดนั้นก็หล่อสิ
ไม่เห็นหล่อเลย อ๋อเหรอ ฉันว่าเขาหล่อ หล่อดีนะ
อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะผมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไรแต่หัวใจฉันหล่อเลย แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรัก
ไปเรียนกันไหมอ่ะครูเรียกแล้ว
วันนี้มีการบ้านอะไรไหมอ่ะ ไม่น่ามีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมงั้นเราไม่ต้องลงไปนะโอเค แต่ว่าไปก่อนเลยเพราะเรารอค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเราตามนะได้เดี๋ยวเราข้างล่างนะ
โอเคครับ
นี่แบ่งเหรอ
ของเหรอ
<laughs>
ทำใจของฉัน ให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรัก
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไปไหน ไปไหน
มาแล้ว
เฮ้ยทำไมนานมาจังเนี่ย เพื่อนเขารอนาน
ขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อนนานอ่ะ ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เอง ไปเรียนกันเถอะ
โอ๊ยเดี๋ยวกูเหนื่อย
ไปดิอะไรดิ
ยังไม่หิวเลย
จะดื้อแล้ว
กินแตงโมได้ไหม เห็นแล้วมันขัดตาจัง
อยากกินเหรอกินไหม
อืม หวาน ว่าช่วงนี้เมลมันเป็นไรวะ
แปลกๆไม่รู้เหมือนกันวะ รอมันมาค่อยถามปะ
กินอีกได้ไหม
ทำอะไรกัน เป็นอะไรกันทำไมหน้าบึ้งอย่างเนี้ย เป็นอะไรกัน
เออ
ช่วงนี้เป็นไรเหรอเมลเห็นทำตัวแปลกไปนะ
เปล่านี่
ทำไมนี้
อ้าวแล้วจะให้กูทำหน้าไงอ่ะ
หน้าเหมือนพวกกูเลย
ก็กูไม่ได้เครียดอะไรพวกมึงเครียดอะไรหรือเปล่า
เอาตรงๆเลย ช่วงนี้ เป็นไรอ่ะทำไมไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะ ชอบพี่คนหนึ่งอยู่
ใช่พี่แบงค์หรือเปล่า
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
งั้นมึงก็ต้องไปบอกพี่เขาตรงๆเลยนะว่ามึงชอบ
แล้วเขาจะชอบกูเปล่า
ไม่หรอก
ไปตีบอลไปตีบอล
โอเค ไปไหน
ไปเล่นบาสไปเล่นบาส
โอเคโอเคจะลุกเตะบอลหรือเตะบาส
ไปตีบาสไปตีบาสเออตีบอล
มัน
พี่คะ จริงๆแล้ว หนูชอบพี่ค่ะ
ขอโทษนะครับพี่ชอบผู้ชายครับน้องพี่ชอบผู้ชายครับน้องผู้ชายครับน้อง
มีอะไรกับแฟนพี่ไหมครับน้อง
ที่อื่นไป ไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อย
เออไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ
เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ หาใหม่ก็ได้หรอกผู้ชายมีเยอะแยะไป
แบบว่าไม่เที่ยงสักคำเลยอย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตายถ้าคุณยิ้ม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมละลายถ้าคุณยิ้ม และใครตายขอเป็นผม จะได้ไหม
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องรุ่นน้องชอบรุ่นพี่นะครับ ก็ในเรื่องนี้มันก็สอนให้เรารู้ว่าความรักไม่จำเป็นจะต้องคบและชายและหญิงนะครับความรักตอนนี้นะครับ ทุกวันนี้โลกกว้างนะครับ คบชายก็ดีคบหญิงก็ดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนชอบประเภทไหนนะครับ ก็ในเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการคบกับชายและหญิงนะครับมันไม่แย่นะครับ ความรักไม่จำเป็นต้องครอบงำว่าเราต้องคบกับชายนะเราต้องคบกับหญิงนะครับเพราะว่าในทุกวันนี้นะครับคือเราต้องยึดหลัก LGBTQ+ นะครับแล้วก็ในทุกวันนี้ก็มีการสมรสเท่าเทียมด้วยนะครับ ฝากเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องชอบรุ่นพี่ด้วยนะครับ เรื่องของเรานะครับขอบคุณครับ